ได้รับแล้วนะคะ มาดูกันเลยว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ 250 พอดี
เท่าไหร่
250 จ่ายเลยใช่ไหม
เอ๊ะ
ลุ้นกันว่าข้างในเป็นอะไร แทนแทนแทนเห็นเขียวๆเลยนะคะ แทนแทนแทนมาลุ้นกันค่ะ
สั่งมาไหม
กิโล140 บาทจ้ะรวมส่ง250จ้ะ2 กิโล เบิ่งเล่นของพ้นเบิ่ง ฟาด ข้าวเม่าอ่อนพี่น้องจ้า ข้าวเม่าอ่อนนะคะ ได้รับของแล้วนะคะ วันนี้มารีวิว สั่งข้าวเม่าอ่อน ข้าวเม่าเกษตรอินทรีย์เขาค่ะ Thank you ผมเนาะ
มาเป็นอัน เราไปหอมไปจูบอัน
Thank you 2 กิโลน้องพ้นมาจับให้พี่น้องป่าลูกมึงเนี่ย แล้วค่ะ รีวิวสั่งของออนไลน์มาตั้งขึ้นเถอะตั้งขึ้น2 กิโลจ้ะตั้งไว้เลย ตั้งไว้2 กิโลจ้ะสั่งไว้2 กิโลกิโล140 บาทจ้ะพี่น้องจ้า โลละ100 บาทค่าส่ง40 บาทจ้ะ2 กิโลนี่250จ้ะ ปกติมัน108มัน280พุ่นเด้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เขาคิดค่าส่งเป็น250จ้ะ40 บาทก็คิด กิโลต่อไปให้คิด10 บาทจ้ะ250 บาทจ้ะ แปลว่าเคยซื้อกินแต่อัน2 โล290 บาทจ้ะ มีเจ้านี่แหละถือสุดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะถือสุดๆเลย ถือสุดๆเลยจ้า สองไอ้ข้าวเหมาอ่อนจ้ะ ข้าวเมาอ่อน อ่อนนี่แหละจ้ะข้าวเมาอ่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ Thank you นะ ขอบคุณค่ะ ข้าวเมาอ่อนจ้ะ กิโลละ140 บาท กิโลละ100จ้ะค่าส่ง40 บาท เพิ่นเอา2 กิโลนี่250จ้ะ เพิ่นคิดกิโลต่อไปเพิ่ม10 บาทจ้ะ นะคะพี่น้องจ้าก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องจ้ามารีวิวสั่งของออนไลน์ให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ ว่าได้รับของแล้วเนาะจ้ะเนาะว่า ข้าวเม่าสวยงามขนาดไหนงามอีหลีพี่น้องจ้ะ มันเป็นข้าวเม่าออร์แกนิกจ้ะเป็นนั่น ของไอ้เกษตรอินทรีย์เขาน่ะจ้ะ สั่งมา2 กิโลเลย อ่อนดีอยากว่าพี่น้องจ๋าอยากว่าจ้า ถ้าผู้ใดอยากได้ราคาถูกแบบนี้ก็ทักมาหาแพรวาเด้อ เฟซบุ๊กแพรวาแพรวานามมะเลิงจ้า แพรวาเว้นวรรคนามมะเลิงจะทักมาเลยจ้าถูกมีเจ้านี่ถูกที่ว่าเพจแพรวาสั่งกินมากก็มีแต่160 170จ้ะ รวมส่งจ้ะ นะคะ อันนี้เจ้านี่นะกิโลละ100จ้ะ ค่าส่ง40 บาทจ้ะ ถ้าเอา 2 โลก็กิโลต่อไป 10 บาท บวกเพิ่ม 10 บาทจ้ะ ส่ำนั้นจ้ะ เพิ่นบ่ได้เอา ปกติ 2 โลมันสิ 280 เด้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันแค่ 250 บาทจ้า คลิปนี้ก็ยังได้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งจ้า เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวาเนาะ เราจะเขาเบิ่งคลิปแพรวา ขอพระคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะ อย่าเจ็บอย่าไข้ เงินใช้ได้หลายจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า